ยายชีนั่งรออยู่หน้าบ้านแกนั่น กระจายอยู่ ค่ะท้องฟ้าวันนี้นะ ดูเหมือนฝน แดดแดดจ้าวันนี้ไม่มีลมยายอสมรดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จจ้ะ เห็นไหมคะไม่มีลมเลยนะร้อนมากเรา ดูดูเขาทำอะไรของเขา น่ารักนะ เขาทำอะไรของเขา เล่น เขาเขา จ้ะขอบคุณนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วละมั้งเนาะจ้ะ อากาศน่ะมันเป็นร้อนอบอ้าวอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ร้อนอยู่นะไม่มีลมพัดตึงนะไปละ ไปไหนของเขา ไม่เห็นละ <laughs> ไม่เห็นละ อืม จ้ะขอบคุณนะคะ เดินเล่นอยู่ในสวนนี่แหละหน่องไปละไปละ ไปละไปละอ้าวกระโดดไปละ อืม จ้ะขอบคุณนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วละมั้งเนาะจ้ะ อากาศน่ะมันเป็นร้อนอบอ้าวอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ร้อนอยู่นะไม่มีลมพัดตึงนะออกไปละ บรรยากาศวันนี้ก็ลมนิดๆไม่ลมอยู่จ้า อืม เห็นเขาอยู่บ่อยๆเขามาเล่นกับยายในสวนนั่นแหละ ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วละมั้งเนาะจ้า อากาศน่ะมันเป็นร้อนอบอ้าวอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ร้อนอยู่นะไม่มีลมพัดตึงนะ แดดแดดจ้าวันนี้ไม่มีลมยายอสมรดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จจ้ะ เห็นไหมคะไม่มีลมเลยนะร้อนมากเรา แดดแดดจ้าวันนี้ไม่มีลมยายอสมรดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จจ้ะ เห็นไหมคะไม่มีลมเลยนะร้อนมากเรา แดดแดดจ้าวันนี้ไม่มีลมยายอสมรดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จจ้ะ เห็นไหมคะไม่มีลมเลยนะร้อนมากเรา ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วละมั้งเนาะจ้า อากาศน่ะมันเป็นร้อนอบอ้าวอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ร้อนอยู่นะไม่มีลมพัดตึงนะ เดินเล่นอยู่ในสวนนี่แหละหน่องไปละไปละ ไปแล้วไปแล้วเอากระโดดไปแล้ว love love ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ น้องแมวเข้ามาเล่นในสวนกับยาย ดูสิเขาทำอะไร เขาทำอะไรของเขาอะเขาทำอะไรอะ สบายเพราะไม่มีสุนัขไม่มีอะไรกวนเขาเนาะ เราก็ไม่ได้ดุด่ามาเล่นคนเดียวเขาแหละ เนาะ แล้วก็ทำอะไรของเขา เนาะเนาะ อาบแดดเนาะ เล่นอะไรเขายังไม่ไปนะนอนนอนนอน อ๋ออาบแดดโน่น เห็นน้องเหมียวไหมคะโน่นอาบแดด love love ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ อืมเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าเป็นควันกระจายอ่ะไม่เป็นก้อน ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วละมั้งเนาะจ้า อากาศน่ะมันเป็นร้อนอบอ้าวอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ร้อนอยู่นะไม่มีลมพัดตึงนะ ยายชีนั่งรออยู่หน้าบ้านแกนน love love ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะลมแรงไม่ลมพัดตึง ร้อน เมื่อคืนนี้ก็หนาวอยู่ ไปไหนละไปไหนละก็เดินไปไหนละ ลมแรงไม่ลมพัดตึง ร้อน เมื่อคืนนี้ก็หนาวอยู่ ไปไหนละไปไหนละก็เดินไปไหนละ love love ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะไปละไปละ จะไปไหนเข้าร่มไปละ ไม่มาหายายเลยเดินไปละ ชมคลิปให้ยายโน้นดอกมะม่วงดกมากเลยนน ดกดกแต่ไม่รู้จะติดลูกให้หรือเปล่านน ขอบคุณค่ะก็หนาวหนาวนะไม่ใช่ ลมเย็นสบายอยู่ในสวนนี่แหละ เดี๋ยวยายก็ออกไปละ รดน้ำต้นไม้รอบสวนละนนชมคลิปให้ยายโน้นดอกมะม่วงดกมากเลยนน ดกดกแต่ไม่รู้จะติดลูกให้หรือเปล่านน ขอบคุณค่ะชมคลิปให้ยายเนาะ love ค่ะ love ค่ะ love love อืมเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าเป็นควันกระจายอ่ะไม่เป็นก้อน ลมเย็นนิดนิดอยู่จ้า อืม เห็นเขาอยู่บ่อยๆเขามาเล่นกับยายในสวนนั่นแหละ ดูดูเขาทำอะไรของเขา น่ารักนะ เขาทำอะไรของเขา เล่น เขาเขาแรงไม่ลมพัดตึง ร้อน เมื่อคืนนี้ก็หนาวอยู่ ไปไหนละไปไหนละก็เดินไปไหนละ ไม่ใช่แมวยายนะจ๊ะ <laughs> น่ารักนะ น้องเหมียวเขาทำอะไรของเขาเขาไม่ร้อนแดดเลยเขาเป็นอะไรเขายังไม่ไปนะนอนนอนนอน อ๋ออาบแดดโน่น เห็นน้องเหมียวไหมคะโน่นอาบแดดเป็นอะไรเขายังไม่ไปนะนอนนอนนอน อ๋ออาบแดดโน่น เห็นน้องเหมียวไหมคะโน่นอาบแดดไปละ ไปไหนของเขา ไม่เห็นละ ไม่เห็นละ ท้องฟ้าโปร่ง แต่ก็มีก้อนเมฆขาวๆนะเป็นเป็นแบบปุยปุยฝ้าย เป็นเป็นกระจายนะลมแรงไม่ลมพัดตึง ร้อน เมื่อคืนนี้ก็หนาวอยู่ ไปไหนละไปไหนละก็เดินไปไหนละ ไปละ ไปไหนของเขา ไม่เห็นละ ไม่เห็นละ ท้องฟ้าโปร่ง แต่ก็มีก้อนเมฆขาวๆนะเป็นเป็นแบบปุยปุยฝ้าย เป็นเป็นกระจายนะ เดินเล่นอยู่ในสวนนี่แหละไปละไปละ ไปละไปละอ้าวกระโดดไปละไม่ใช่แมวยายนะจ๊ะ <laughs> น่ารักนะ น้องเหมียวเขาทำอะไรของเขาเขาไม่ร้อนแดดเลยค่ะเลิฟเลิฟ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะไปละ ไปไหนของเขา ไม่เห็นละ <laughs> ไม่เห็นละ ไม่เดินมาหายายเลย อยู่ริมรั้วนั่นแหละ นอนไปละ ก็หนาวหนาวนะไม่ใช่ ลมเย็นสบายอยู่ในสวนนี่แหละ เดี๋ยวยายก็ออกไปละ รดน้ำต้นไม้รอบสวนละนน เดินเล่นอยู่ในสวนนี่แหละนนไปละไปละ ไปละไปละอ้าวกระโดดไปละก็หนาวหนาวนะไม่ใช่ ลมเย็นสบายอยู่ในสวนนี่แหละ เดี๋ยวยายก็ออกไปละ รดน้ำต้นไม้รอบสวนละนนอ่อนนะ อากาศก็ร้อนอบอ้าว ฝนจะตกหรือเปล่า ดูดูดูน้องเหมียวน้องเหมียวนี่ล่ะ น้องเหมียวก็เรียก อืม จ้ะขอบคุณนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วละมั้งเนาะจ้ะ อากาศน่ะมันเป็นร้อนอบอ้าวอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ร้อนอยู่นะไม่มีลมพัดตึงนะเลิฟเลิฟ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะดูดูเขาทำอะไรของเรา น่ารักนะ จะทำอะไรของเขา เล่น เขาเขา เดินเล่นอยู่ในสวนนี่แหละไปละไปละ ไปแล้วไปแล้ว เอากระโดดไปแล้วถ้าเอน้องแมวมาจากไหนเนี่ย ยายเพิ่งนั่งดื่มน้ำเห็นแต่น้องแมวมา เมียว ดูดูเขาทำอะไรของเขา น่ารักนะ จะทำอะไรของเขา เล่น เขาเขา love love ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะชมยิบคลิปให้ยายเนาะ love ค่ะ love ค่ะ love love อืม จ้ะขอบคุณนะคะ ชมคลิปให้ยายโน้นดอกมะม่วงดกมากเลยนน ดกดกแต่ไม่รู้จะติดลูกให้หรือเปล่านน